ค่อยๆเบรกนะครับ ช้าๆช้ามากๆเลยนี่คือ กลับรถใต้สะพาน คลองลัดบางปลาบนถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการนะค่อยๆเบรกค่อยๆหยอดนะครับค่อยๆหยอดเนี่ยทางลาดชันมากเลยโอเคปล่อยเบรกนิดนึงนิดนึงช้าๆดีครับดีครับแล้วก็โอเคหมุนขวาให้ตัวรถทางด้านซ้ายชิดฟุตบาททางด้านซ้ายโอเคปล่อยเบรกดีมากครับดีมากโอเคปล่อยเบรกดีครับดีครับแล้วก็คืนกลับ แล้วก็กดคันเร่งนิดนึงดีมาก มืดเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เท้าขวายกจากคันเร่งมาเหยียบเบรกนิดนึงแล้วก็หมุนครับหมุนปล่อยเบรกแล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึงครับมันเป็นเนินขึ้นด้วยให้ตัวรถทางด้านซ้ายชิดฟุตบาทเร่งอีกนิดนึงครับเร่งนิดนึงคืนให้ทันเร่งต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นอีกขึ้นอีกโอเค โอ้ค่อนข้างยากเลยนะพอU-Turn ใต้สะพานเสร็จปุ๊บต้องขึ้นเนินสูงอีก ไม่เป็นไรฝึกให้นะครับเพราะตรงนี้จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวา สลับมองข้างหน้าด้วยนะ มองขวาซ้ำอีกทีนึงหลังรถแท็กซี่ได้ไหมครับได้เนาะโอเคแล้วมองข้างหน้าเลย โอเคครับไปต่อ
ไปแล้วนะครู
เก่งมาก <laughs> มองรถทางขวาด้วย